แม้ว่าตอนนี้เราอยู่กับนักร้องชื่อดัง
นึกถึงนายกแล้วกันอะ นี่สวยแล้วเหรอ Amazing มากพี่สาวนี่ไม่เคยเห็นนกกระจอกเทศแต่งตัวเอาขอดูเป้าตากล้องหน่อยได้ไหม
เรื่องของตุ๊ด โอ้โหทำไมมันอึดอัดเงี้ยโอ้โหขยับไปหน่อยดี
ทำไมท่านมันตัวใหญ่ขนาดไหนอยู่เลย
ตัวใหญ่ เธอใหญ่เกินจนฉันนั่งไม่จุขยับไปหน่อยขยับไปหน่อย
ไม่ได้แค่นี้แหละ
นั่นน่ะมีอะไร
สไตลิสต์ของเราเอง
โคตรเท่เลยอ่ะคุณผู้ชมมองอยู่ทางบ้านสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการน้องใหม่แกะกล่องกับรายการ
เรื่องของคุณ ช่วยตบมือหน่อยจ้ะ
ช่วงนัดรอนเซฮาย
หายหายหาย
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดนครนายกนะคะถ้าพูดถึงนครนายกคุณนิมรอนนึกถึงอะไร
นึกถึงผู้ชายผู้ชายน่าจะเยอะ
แต่ฉันถามคุณเล่นๆทุกที่คุณก็บอกว่าผู้ชายหมดเลยนะ
ผู้ชายถ้าจังหวัดนครนายกนี่นึกถึงนายกแล้วกันอะ
แต่คุณรู้ไหมว่าไม่มีความเกี่ยวข้องกันนะ
จริงเหรอ
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าที่นั่นจะเป็นที่ไหนกัน
โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าตั้งอยู่จังหวัดนครนายกเดินทางจากกรุงเทพมหานครใช้ถนนตามทางหลวงหมายเลข 305 เลียบคลองรังสิตผ่านอำเภอองครักษ์ระยะทางประมาณ 107 กิโลเมตรก่อนถึงแยกไปนครนายกจะพบป้ายแยกซ้ายไปโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าก็เลี้ยวเข้าถึงจปรเลยจ้าจปรมีพื้นที่ประมาณ 19,200 ไร่เป็นโรงเรียนนายร้อยแห่งแรกและแห่งเดียวในประเทศไทยที่มีประวัติยาวนานถึง 133 ปีแถมยังมีนายกรัฐมนตรีจบจากที่นี่มากถึง 11 คนเลยนะโอ้โห
เอาละค่ะ
เอาละค่ะ
บอกได้เลยว่าสถานที่นี้นะไม่ได้เป็นเพียงแค่สถานศึกษาเท่านั้นค่ะตอนนี้ยังเป็นสถานที่ที่มีกิจกรรม adventure
จริงเหรอ
เวอร์เวอร์จริง adventure มากเลยอันเนี้ยที่ให้ตุ๊ด
ชอบ
venture อย่างเราได้ไปร่วมกิจกรรมอีกด้วย
ตื่นเต้นมากเลย
พร้อมกันหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมกันแล้ว
Let's go
เรื่องของตุ๊ด
ช่วงตุ๊ด
Venture มาถึงสถานที่ที่เราจะเล่นกิจกรรมจากบรรยากาศนะคะ ก็วันนี้แบบคนก็ไม่ได้เยอะมาก และดูแล้วก็มีประมาณ2คน
ไม่ใช่หรอกหันไปด้านซ้ายดูคนหันมามองด้วยว่า สาวสวยในดงหญ้า
ไม่ใช่เพราะว่าสวยนะคือตกใจ
โอ้ดาราสาวคนหนึ่งอ่ะเพื่อน
สถานที่แรกเนี่ยตรงนี้เป็นสนามยิงธนูนะคะเขาบอกว่าฝึกสมาธิทำความแม่นยำเพิ่มความเชื่อมั่นบอกได้เลยว่าทั้งหมดนี้เรา
ทำ
ไม่ได้
อยากเปลี่ยนภาพไหมพูดแค่นี้
อ๋อเปลี่ยนเป็นภาพหล่อนเหรอโคตรเท่เลยมีกล้ามเหมือนกัน แต่สไตลิสต์อีกคนนึงก็มีกล้ามเหมือนกัน
เป็นผู้ชายเหมือนกัน
เป็นผู้ชายเหมือนกันรู้ไหมว่าตอนนี้เราอยู่กับนักร้องชื่อดัง
จริงเหรอ
จริงคือเขาร้องเพลงอะไรรู้ปะ
ร้องเพลงอะไร
11รอดอง
ชุดเราก็ได้
เธอมานี่มาเธอมันนางสองใจ อันนั้นมันธันวาราศีธนู อันนี้มันเครื่องเล่น
ธนู
ไม่ทักเลย
เหรอ
ต้องหลีกทางให้เธอเธอมัน11รอดอ
แค่ไหนอะ
หางลูกธนูมาอยู่ใต้ตาขวาเราให้ได้
โหขนาดนั้นเลยเหรอได้อีกวะ
อย่าเพิ่งนะดึงจนมือจับหูขวาตัวเอง ดึงอีก เดี๋ยวเราดึงออกมาเยอะๆเร็ว ปล่อยกระต่ายยิง
ว้าว ว้าว
กลาง
ว้าว
อุ้ย เก่งปะ ทีมงานเราก็อยากเล่นด้วย
ฝ่ายช่างไฟ
เดี๋ยวเธอจะมายิงธนูให้ดูการยิงที่ถูกต้องจริงๆอ่ะคือยังไงเธอเป็นตัวละครอะไรนะ
มูหลาน
มูหลานนะคะ
เด็กงง
โอเคนะคะเดี๋ยวรอนนี่กับยูรินัทเนี่ยต้องขอยิงธนูก่อนใครได้คะแนนเยอะสุดก็ต้องมาแข่งกันนะคะ กติกาตุ๊ดทั้งสองจะต้องประชันความแม่นในเกมยิงธนูตุ๊ดคนใดที่สามารถยิงเข้าใกล้เป้าได้มากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไป และผู้ชนะเกมนี้ได้แก่ รอนนี่ คือไม่อะไรหรอกเกมแรกอะฉันยอมคุณรอนนี่
มันยอมก่อนจะหนู
ยิงธนูมันก็ไม่ได้ยากอะคือแบบบางทีเราก็แกล้ง นี่คือเกมที่เราเล่นต่อไป โอ้ my god
ยกขาจ้ะยกขา
คุณว่าคุณสามารถทำแบบนี้ได้ไหม
อยู่เลยเนี่ยเอาแบบตรงๆนะ
ตรง
ไอ้สายรัดนะ เอวเนี่ยจะหมดไหม
ซึ่งในเกมนี้เขาเรียกว่าเกมเลื่อนข้ามลำน้ำคะแนนส่วนนี้นะก็ต้องได้กลับมา ฉันมั่น
มันน่ามั่นใจ
แต่แมงวันเยอะก่อนเพื่อน
กติกาตุ๊ดทั้งสองจะต้องเผชิญหน้ากับความหวาดเสียวโอ้ย และผ่านลำน้ำที่ยาวกว่า 50 เมตรโดยจะต้องโพท่าสุดปังและไม่ให้ตัวเฉียกตัวเปียกแฉะตุ๊ดคนไหนทำได้คว้าชัยชนะไปเลยจ้า
โอ้ยโอ้โหขนาดจุลพันยังแบบขาจะถึงพื้นแล้วนี่ล่ะสายน่าจะถึงพื้นตั้งแต่อยู่ตรงนี้เลยจ้ะ
รอนนี่แฉะไหม
แฉะ
เต็มเต็มไปหมดเลยนะคะ
สนุกตื่นเต้นเราใจชอบวีดมากเลย
เกมนี้นะต้องชนะแหละ
เฮ้ยเอาอะไรมามั่น
ทีมงานว่าไง
แล้วผู้ชนะเกมนี้ได้แก่ ยูเรนัท
บอกแล้วว่าฉันชนะเพราะว่า1ฉันท่าฉันสวย2ก็คือฉันไม่โดนน้ำคือฉันไม่เปียกไม่แฉะเหมือนเธอไง
เอางี้ยังมีเกมต่อไปฉันจะไม่ยอมแพ้ฉลองยูเรนัส
งั้นถ้าพร้อมแล้วไปเกมต่อไปกันเลยดีกว่า
ได้จ้า
เรื่องของเติร์ด
รอนนี่
ว่าไงพ่อหนุ่ม
เรามาถึงค่ายจปรทั้งทีเราไม่ได้ยิงปืนนี่คือมันไม่ใช่แล้ว
ใช่
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำกันเอาไม่ใช่นะคะเดี๋ยวเราจะไปยิงปืนกัน
บอกไปเลยว่าไม่กลัวนี่เรียนรอดอมา5 ปีๆจริง
เฮ้ยเอาดี เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปแบบจับอุปกรณ์จริงๆแล้วได้เล่นเกมจริงๆเนี่ยเราจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญในการสอนเราก่อน
ใช่ใช่พี่ไอ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสวัสดีค่ะอ๋อไม่ใช่นะคะบอกได้เลยว่าตรงนี้เนี่ยมีปืนทั้งหมดกี่กระบอกให้ทายเอ่ย
มีทั้งหมด4กระบอก
ใช่ค่ะดิฉันก็คิดเหมือนกัน
1 2 3 4
5แต่เราเลือกใช้แค่2กระบอก
ก็คือกระบอกนี้
กับกระบอกนี้
กติกา ตุ๊ดทั้งสองจะต้องแบกปืนสุดแสนจะหนักเพื่อดวลกันว่าใครจะเป็นพลแม่นปืนแห่งจปรและใครที่ยิงใกล้เป้ามากที่สุด ก็จะเป็นผู้ชนะในเกมนี้ไป
โอ้ ว้าว
โอ้ยโคตรเท่เลยค่ะ โอ้จอนนี่มาถึงเวลาที่เราต้องรู้แล้วแหละว่าใครจะชนะเกมนี้
ยังไง
ขอดูเป้าหน่อยสิขอดูเป้า ขอดูเป้าหน่อยได้ไหมขอดูเป้าอันนั้นไง
เอาขอดูเป้าตากล้องหน่อยได้ไหม อันนี้กับอันนี้ไม่ต่างกันเลย
อ๋อ เหมือนไม่ได้ยิงนี่อะไรแต่ของดิฉันเห็นปะโดนแขนโดน
อุ้ยเลย
แต่ไม่กึ่งกลางมากแต่ก็ยังโดนคนอยู่
แล้วผู้ชนะเกมนี้ได้แก่ ยูเรนั
โอ้โห ซับหน้าหรือตบโรตีอย่างเงี้ยแหละจะได้สวยๆอันเนี้ยไปโรงพยาบาลต่อเลยไปโรงพยาบาลเลยนครนายก อีกหนึ่งกิจกรรมรอนนี่ถ้าเราไปร่วมกิจกรรมแล้วกลายเป็นสาว sport girl
โอ้โหเซ็กซี่สักขนาดนี้การทำกิจกรรมอะไรแบบนี้น่าจะเลิศ
พอนั่งแล้วรู้สึกว่าดูเท่นั่นก็คือกิจกรรมขับรถ ATV นั่นเองค่ะรอนนี่ค่ะ
ยังไงเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะขับเป็นยังไงบ้าง
ใช่เพราะปกติแล้วขับแต่มอไซค์
รถเครื่อง
รถเครื่องบ้านเรานั่นเองนะคะ
พี่ รถเป็นอะไรอ่ะ
รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลยอ่ะ
โอ้โหทำไมไม่ใช้น้ำมัน ABC ล่ะเพราะใช้แล้วเครื่องฟิสตาร์ทติดง่าย
เครื่องฟีบสตาร์ทติดง่าย หลังจากที่แบบว่าไปลองอะไรที่มันลุยๆแล้วอยากบอกว่ามันมีอะไรที่ลุยกว่านั้นโหดกว่านั้นมันกว่านั้น ลงไปเล่นแล้วแบบกรี๊ดแตกอันเราอะ
คือรู้เลยว่าเป็นกระเทยเลยเหรอ
รู้เลยว่าออกสาว ตอนนี้เป็นไร
อยู่เลยอันนี้คือสิ่งที่หล่อนบอกว่าสนุกที่สุดเสี่ยวที่สุดมันที่สุดแล้วเหรอ
ก็คือเราผ่านอะไรมาเหนื่อยแล้วไงตอนนี้เรือก็วนไม่หยุดแล้วไง
เลยกูกลัวมันคว่ำมากมันดูมันแข็งข้างอ่ะ
เรือมันเอียงอ่ะทุกคน
อยู่เลยแบบขับไปแล้วแบบเรียกผู้ชายอย่างเงี้ยผู้ชาย ผู้ชาย
ทุกคนก็มองเรา
ว้าย แต่หล่อนบอกว่าจะพาฉันไป adventure สุดมันที่ที่นี่มียิ่งกว่าโหดยิ่งกว่ามันยิ่งกว่า
ตะแคงไม่น้ำไม่เข้ามั้ง ทำประกันแล้วนะคะ เรื่องของตุ๊ด ช่วง Born to be a ตุ๊ด ช่วงที่ผ่านมาเราเป็นตุ๊ดเวนเจอร์ตอ่นนี้เป็นช่วงเวลาของตุ๊ดที่ต้องสวย
อ่ะ ใช อ๋อ นี่สวยแล้วเหรอ หนวดจะยาวกว่าผมแล้วดีๆธีมของเราในวันนี้คือธีมอะไรนะพี่นัท
มุมที่ใช่สไตล์ที่ชอบนะคะ
สไตล์ที่ชอบนั่นเอง กติกาอีกแล้วตุ๊ดทั้งสองจะต้องประชันความปังโอเย่ด้วยการถ่ายรูปในมุมที่ใช่สไตล์ที่ชอบรูปของใครโดนโหวตมากที่สุดก็จะได้คะแนนไปเลย10เท่าเว้ย
อะไรว่าคนที่เกือบจะแพ้ก็มีสิทธิ์ลุ้นชนะนะ
โอ้ยอย่านะ
Amazing มากพี่สาวนี่ไม่เคยเห็นนกกระจอกเทศแต่งตัว <laughs> ประทานโทษนะคะอันนี้แม่หรือพ่อคะดูไปดูมานี่เหมือนตกมาจากฟ้าเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ยนางฟ้าเหรอ
อุกกาบาต
อุ้ยเปรี้ยวเนาะ
ส้มเหรอ
ไม่ใช่กลิ่น โอ้โหผมเขาอะสวยมากไม่ทราบว่าผมนี้ใช้ซันไลต์หรือซันซิลคะ แฮ่มิดเลยตัวรอนบังมิดเลยบังมิดเสือเลยมองไม่เห็นเสือด้านล่างเลยโอ้โห แฮ่
เราจะได้ถ่ายรูปกันไปพี่นะอยากรู้หรือยังว่าใครเป็นผู้ชนะเอ่ย
ทีมงานคะผลการตัดสินเป็นไงใครชนะถ่ายรูปเมื่อกี้
ใครชนะ
และผู้ชนะเกมนี้ได้แก่ รอนนี่
นั่นแหละนะหล่อนแพ้อยู่เลย
รายการนี้ตรวจสอบได้ไหมว่าโปร่งใสหรือเปล่า
สวยขนาดนี้
และผู้ชนะก็คือ รอนนี่
รอนนี่ชนะไปก็มอบมงให้นางค่ะ
ทีมงานแล้วคนแพ้โดนอะไรเนี่ย
ยังไม่ทำโทษแล้วกัน
เอ้า
แต่ว่าให้สิทธิ์คนชนะหน่อย
เอาเฮ้ยเลิศยังไงอะยังไงคะสิทธิ์คนชนะยังไงคะ
คนชนะอยากได้สิทธิ์อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
อยากได้ผัว
อันนี้ไม่ได้เพราะว่าทีมงานเองก็หาไม่ได้เช่นกัน
งั้นตอนหน้าอยากไปไหนอ่ะเลือกเลย
ฉันขอไปนครปฐมแล้วกัน
ไปนครปฐมเลยเจอกันครั้งหน้าที่จังหวัดนครปฐมสำหรับวันนี้นะคะรายการเรื่องของตุ๊ดก็หมดเวลาลงแล้วนะคะความสนุกของเรามีอีกมากมายหลาย EP กันเลยทีเดียว
ใช่ทุกวันพุธเวลา 1 ทุ่มเรามาเจอกันได้อีก
พิธีกรตุ๊ดสวยอย่างยูเรนัท
และรอนนี่จ้า
ขอตัวลาไปก่อนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ได้มา
ทนไว้ไงทนไว้
ไม่ใช่ว่าพอไปถึงแล้วบอกห้ามคนน้ำหนักเกิน100 กิโลขึ้นค่ะ กระเทย
เธอก็แอบแอสิเธอก็บอกว่าเธอ20
กระเทยบง